บที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับรัฐบาลไทยนะครับประจำวันที่หนึ่งนะพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับเนาะอ่ะก่อนอื่นบางที่ขอสวัสดีนะครับ แม่แม่ที่มาชิก เอฟ ซี ขาประจำนะขอสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางรัฐบาลไทยนะมาชิกนะครับก็พวกกันต่อปังกันต่อตามกันต่อนะครับกับแนวทางรัฐบาลไทยผมประจำวันศุกร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดในมาชิกนะครับผมเนาะอ่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆที่มาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆแล้วก็ปั๊วๆปังๆจากบางทีเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางนะสลับแนวทางผมนะมาชิกสลับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับถือว่าเดินดีนะครับผมย้ำอยู่เสมอว่าแนวทางรัฐบาลไทยเนี่ยถือว่าเดินดีนะครับถ้าใครไม่นอกใจผมในรอบที่ผ่านมาก็ถือว่าโชคดีเลยล่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะนะครับอ่ะนะครับมาดูคำเตือนก่อนแล้วค่อยไปสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรนะมาชิกสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้เนาะนะครับยังมั่นใจกับแนวทางสูตรเหมือนเดิมนะยังมั่นใจกับแนวทางสูตรของตัวเองเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ผมจะลงคลิปให้ก่อนนะครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมจะมากระทุ้งอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะเน้นตัวไหนฟาดตัวไหนสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยในรอบที่ผ่านมาในฟาดที่หกนี่มาหกสองเลยถือว่าปั้วอีหลีนะครับผมเนาะนะครับอ่าเป็นสูตรเป็นทางนี่มาชิกนะครับเนาะนะครับไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งแนวทางมีเข้ามีหลุดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนั้นนะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับ มาดูในรอบที่ผ่านมาเลยสำหรับในทางรัฐบาลไทยผมในรอบวันที่สิบหกเดือนสิบที่ผ่านมานะนะครับเออนะครับเนาะนะครับอ่าผมให้เด่นนะครับสามกับหก หกกับสามนะครับประกาศผลตรงกับวันพุธนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมาอ่ะสรุปผลนะนะครับ อ่าเก้าหกสองศูนย์ศูนย์นะครับเก้าหกสองศูนย์ศูนย์ในชุดสามตัวนี้พอนะครับผมเนาะนะครับชุดสามตัวบนเก้าหกสองนะครับศูนย์ศูนย์หกลงอีกนะครับสลับในรอบที่ผ่านมานะนะครับเนาะนะครับ นะครับผมให้สามกับหกนะนะครับผมให้สามกับหกนะครับอ่าโค้งสุดท้ายนี่ผมฟาดที่หกเลยนะโค้งสุดท้ายผมฟาดที่หกเลยในมาชิกนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมาผมบอกว่าหกไหลนะครับผมมีโอกาสนั่นแหละนะครับเออนะครับเนาะนะครับก็จอที่หกสองเลยสำหรับแนวทางในรอบที่ผ่านมาผมเนาะนะครับอ่าสามไม่ลงนะครับสามไม่ลงนะนะครับ น่านี่เลยในมาชิกหกสองชุดนี้เลยนะครับเนาะนะครับตรงๆเลยสลับในรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับ ปัวไม่ไหวสลับแนวทางนะครับฟาดที่หกอีกต่างหากนะครับอ้าวถือว่าเดินดีนะรัฐบาลไทยผมถ้าใครไม่นอกใจผมเนี่ย นะครับเออนะครับสลับสายวิ่งสายรูดก็ยังโชคดีอยู่นะครับแต่สามไม่ลงรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับสลับเม็ดเดียวก็ใกล้ๆวันนะที่มาชิกเดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในห้องเรียนเนาะเม็ดเดียวรัฐบาลไทยแล้วก็กลางวันยังไม่ลงลงหนึ่งตัวนะนะครับสองสี่แปดนี่ลงไหมนะครับสองลงในมาชิกนะครับเนาะนะครับแต่สองสี่แปดเนี่ยจะเข้ามาหกสองนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสลับในรอบที่ผ่านมาก็ ดีใจกับที่มาชิกผู้โชคดีด้วยนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะนะครับ อ่ะเบิ้ลลงศูนย์ศูนย์นะครับอ่าเดี๋ยวจะมีโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับดูแนวทางไปก่อนนะมาชิกชื่นชอบแค่ไว้จุดไว้เนาะเป็นสูตรเป็นทางถ้ายังไงนะครับก็พิจารณาเอาสำหรับแนวทางผมถือว่าเดินดีนะรัฐบาลไทยตามกันต่อนะครับ อ่ะแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แนวทางเนาะ บาลไทย อ่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะฮิมาชิกนะครับเริ่มต้นเดือนใหม่เนาะ หนึ่งทับ สิบเอ็ดแล้วนะทับ หกเจ็ด <laughs> ไม่ถูกยังไงทักทายดูนะฮิมาชิกถ้าผมเขียนไม่ถูกหรือวันที่ไม่ถูกบางทีเนี่ยนะครับอาจเขียนวันที่ผิดเนาะนะครับอ่านะครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนะนะครับเดี๋ยวผมจะมากระทุ้งให้รอบหนึ่งพี่มาชิกอ่าพิจารณาในทางสูตรไปก่อนเนาะนะครับสำหรับใครที่จะ ไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะนะครับอ่านะครับตอนนี้มีช่องทางอื่นแล้วเพิ่มขึ้นมาแล้วสำหรับรัฐบาลไทยเนาะอ่ะมาดูตัวเด่นนะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ เด่นผมให้ตัวนี้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับไก่ก็ขันนะมาเช็คนะครับเนาะนะครับอ่า แปดกับ หกนะนะครับอ่าได้แปดกับหกอีกนะครับสำหรับในทางสูตรรอบนี้นะครับที่ชอบไหมหกจะลงอีกไหมนะครับหกกับเก้านี้นะครับหกนี้ไหลนะช่วงนี้นะครับเนาะนะครับไม่แน่นะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยจะชอบแค่ไว้จดไว้ได้เลยนะครับผมนะครับ จับคู่ได้เลยนะแล้วก็ตามมาด้วยสองตัวเด่นเนาะ สอง ตัวเด่นเนาะ สองตัวเด่นสองตัวมีนะครับ อ่า แปดหนึ่งนะ แปดสอง แปดสามนะนะครับ หกสี่นะครับ หกห้านะครับแล้วก็ หกเจ็ดนะนะครับจับแค่นี้พอนะครับงวดนี้จับแค่นี้พอในมาเช็คนะครับเนาะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขีดปากกาสีแดงก่อนเดี๋ยวมาเน้นให้นะครับว่าจะเน้นตัวไหนนะครับเนาะนะตัวเลขถือว่าคัดแล้วนะนะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนั่นแหละสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะนะครับ ในรอบที่ผ่านมามันตัวรองตัวเน้นไม่ลงนะมาที่หกสองตรงๆนะครับอ่ะแปดหกหกแปดนี่จับคู่ได้เลยนะนะครับใครจะตีลังกาก็ดูแล้วกันนะครับสลับสายตีลังกาเนาะนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งแปดสองแปดสามนะหกสี่หกห้าหกเจ็ดนะครับอ่ะมาดูตัวเน้นผมยังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อนะครับ ยังไงขอให้มาตรงๆอีกนะครับสำหรับรอบนี้เนาะนะครับตัวเลขทั้งหมดคัดแล้วนะฮิมาชิกนะครับเนาะชื่นชอบแค่ไว้เจอไว้อันนี้ระวังเก้าด้วยเนาะ เออเผื่อเขาตีลังกานะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจับแค่นี้พอนะขอโชคดีกันสำหรับในชุดจับคู่เด่นสองตัวนะนะครับ อ่าแล้วก็ตามมาด้วยสามตัวเด่นเนาะ สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับ สาม ตัวเด่นเนาะ สามตัวเด่นสามตัวมีนะครับ สองแปดสามนะแล้วก็ สี่หก ห้านะนะครับแล้วก็ ห้านะครับ หกเจ็ดนะนี่เลยนะครับในชุดสามตัวก็สามชุดอีกเหมือนเดิมนะครับผม นะเก็บกาสีแดงก่อนใจร่มๆนะครับ นะอ่ะเดี๋ยวผมย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะครับสลับแนวทาง รัฐบาลไทยผมประจำวันนะครับที่หนึ่งนะครับพฤศจิกายนนะครับเริ่มต้นเดือนใหม่นะนะครับเนาะหกเจ็ดนะครับเนาะนะครับแป๊บๆเดียวจะสิ้นปีแล้วนะครับสลับเดือนอ่าสลับปีหนึ่งนะพี่มาชินะครับวันที่หนึ่งเนาะตรงกับวันศุกร์นะนะครับอ่าแปดหกหกแปดจะพูดได้เลยแปดหนึ่งแปดสองแปดสามหกสี่หกห้าหกเจ็ดนะครับผมเน้นให้อ่าแปดสามกับหกห้านะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับด้วยนะมาชิกนะครับเนาะนะครับ อ่าตัวเน้นระวังเผื่อตีลังกาด้วยนะครับเนาะนะครับเอาแค่นี้แหละในมาชิกนะขอโชคดีการสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวมาลุ้นกันว่าหกจะลงไหมนะวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นนะสลับสายวิ่งสายรูดสามตัวเด่นก็มีสองแปดสาม สี่หกห้าแล้วก็ห้าหกเจ็ดนะครับผมเนาะนะครับยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวสลับวันนี้ จะได้ปัวปัวปังๆกันอีกยังไงขอเดินยังไงก็แนวทางเดินดีแล้วก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับโยนดีไปถึงสิ้นปีเลยได้ยิ่งดีนะครับสิ้นปีแล้วไปถึงปีหน้าได้ยิ่งดีนะครับสำหรับแนวทางผมนะครับเต็มที่เหมือนเดิมนะทุกๆครั้งทุกๆแนวทางในมาชิกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้ยังไงขอโชคดีกับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยผมงวดนี้ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะมีโค้งสุดท้ายให้มาเน้นให้ นะครับว่าจะเน้นตัวไหนเด่นตัวไหนฟาดตัวไหนสำหรับรัฐบาลไทยคอยติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะสำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่นะอย่าลืมปักคอมเมนต์ดีๆไว้นะครับเนาะนะครับเวลาผมลงคลิปให้ระบบจะได้แจ้งเตือนนะครับนะครับ อย่าลืมนะนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเนาะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกดวงนะครับเดี๋ยวมาลุ้นปังกันสำหรับในทางรัฐบาลไทยงวดนี้โชคดีเป็นของทุกคนไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ